ใส่ มีทบอลลงไปที่ทำเองค่ะ ลีน่าทำ ช่วยแม่ มันก็เลยบ่ค่อยกลมเท่าใดแต่สิ่งสำคัญคือลีน่ากับเมวินได้ร่วมทำด้วยเนาะจ๊ะ ทอดใส่เนย มันจังจะหอม แล้วก็ นี่ แฟตที่บำรุงให้เด็กน้อยนำเนาะจ้ะ ถ้ามีดบอลนี่ต้องทอดใส่เนยมันจังจะอร่อยส่วนมากก็จะทอดใส่เนยล่ะพี่น้อง มันก็เหลืออีก
Mamma!
อืม
Det är ont i här.
Vad har ni gjort då?
Där.
แม่วินบอกว่าเจ็บ
Det är ont.
แม่ก็เลยถามว่าไปทำหยังกันมา
Det är ont i här.
อ๋อ หนู
Elina.
หนูก็เล่นเบาๆดิเล่นกับน้องเบาๆ Ni får leka försiktiga.
Ja.
Ja. Mamma håller på att göra köttbullar här till er.
Mamma.
ไอรีน่าเป็นไรหรอก
Lina.
อะไรเหรอแด้ไว้ดิอ่ะ
Linde.
คันเหรอ Itchy
Mm.
โอเค
Mina.
อ๋อ Ont i ryggen?
Ont i ryggen.
อ๋อฮะหนูไปทำอะไรมาเหรอลูก
Alina.
อ๋อไอโทษน้อง
Mamma.
น้องโทษไอ
Lina där.
โอเค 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 เด็กๆบอกว่าไม่เอาซอสอยากกินกับ ketchup นี่ก็เป็น meatball ที่ทำเอง
Och där, och där, och där, och där.
แล้วก็มักกะโรนี แล้วก็บรอกโคลี แล้วก็ ketchup ว้าว Har ni gjort egna köttbullar?
Mm.
อร่อยไหมลูก
Där!
ว้าว
Och där, och där.
กิน เลยลูกกิน กินเลยลูก
No, it wrong.
อ๋อ då får man blåsa. วามหนุ่มเป่าสิคะ เป่าเลย blåsa.
Jag äter.
อ๋อ äta เลยลูก
Mamma,
อืม
I får vatten.
โอเค självklart. แม่วินบอกว่าขอน้ำ โอเค เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาให้
Ja.
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
Mamma, testa.
อืม
Vad hände?
วิ่งไรอะแม่นวินจนหิวน้ำมาลูก
I like broccoli, I like meatball, I like pasta. I want the better dragon.
อืม Varsågod. เก่งมากเลย เก่งมากเลยลูก Jätteduktiga. คนเก่ง คนเก่ง
Okay.
Duktiga.
I want to go, Nina.
อ๋อ Äta broccoli så man blir stor och stark.
Mm.
อืม กินบรอกโคลีหนูจะได้แข็งแรงลูกอ้ำ Men vin också. อืม กินช้าๆลูกนี่นะ Ät försiktigt เดี๋ยวลูก Äta långsamt. Mm, behöver inte äta så snabbt. Äta lång, långsam. Slowly, slowly. ปวดอืม Varsågod och sitt ลูก นั่งลงลูก นี่นะ นั่งลงลูก บรอกโคลีจำใส่ ketchup ได้ทุกที่เลยแมนวินทุกที่ทุกอย่าง <laughs> ขอให้มี ketchup ใช่ไหมลูก อ๋อ เก่งเก่งเก่ง Äta makaroni också och köttbullar. อ๋อเพิ่นสิจำ
It's warm.
อ๋อได้วาม
Da. Titta och
ส่วนสิสอนกันเป่า
Da. Och då.
อืม
Så. Mm. Nini, äter jag koka? Så.
นี่นะ också äta.
Titta och
Tugga อ๋อเพิ่นสอนสอนอ้าย tugga สอนอ้ายเคี้ยวแต่ตัวเจ้าของเคี้ยวว่านั่น สอนแต่ผู้อื่นนั่น
Och så.
เอาให้สิบ่อยเขาสั่นหัวอีก Nej Nina, det är bra nu.
Titta.
Ja, mamma titta. อืม
Ah, så. Ah. Hej.
โอเค
Wow.
Varm เป่าลูก blåsa. Så.
Så.
อือหือ
This is warm. Sure.
ปวดลีน่าบอกว่าอ้ายมันมันร้อนนะว่าสั่นเป่าอย่างนี้
Sure.
เป่าเบิดมือแล้วก็เย็นพอดีล่ะลูกเอ้ย <laughs> เก่งมากเลยลูก Ska ni säga hej då till ท่านผู้ชม
Hej då, ท่านผู้ชม Hej då.
แล้วให้เด็กๆเขานั่งกินเอ่อกินหลังไมค์เนาะจ้ะเด็กหน่อยจะได้มี
Hej då.
<laughs> ความสุขกินทั้งกินทั้งเล่นนะพี่น้อง
Hej då.
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอบคุณครับ
Bye bye.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Bye ครับ.